Can hear it from the future.
กำเนิดใหม่แห่งพลังที่พร้อมกำหนดโลก ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force เทคโนโลยีดีเซลแห่งอนาคต พลังจัดแรงสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ใหม่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Revtronic แรงขึ้น เร็วขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันขึ้นถึง 10%ออกตัวแรง ตอบสนองเร็วทันใจ The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
You can hear it from the future. The future. The future. You can hear it from the
Coming from the future, listen to the loud sound. We're coming for ya, prep the door, not slowing down for another. Boom, moving too fast for ya, slick too smooth for ya. My force, my energy, I live life to the max. Roar like a monster.
You can hear it from the
จรดปากกาตอน จองได้เลยนะ
I wanna rock that beat.
คะพอทดสอบเสร็จนะ
I wanna roll up my sleeves. My force, my energy, stay on the beat.
ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดโลเอ็กค่ะ ห้างหุ้นส่วนขายดีลเลอร์รถเอ็กค่ะ ค่ะ ชลบุรีอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะไทยบริษัทไทยดอนอีซูซุเซลส์
Coming from the future, listen to the loud sound. We're coming for ya, prep the door, not slowing down for another. Boom, moving too fast for ya, slick too smooth for ya. Beat, that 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 beat.
The future is here.
Where the bass at, everybody jump. Where the kick at, everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Feel alive.
The future is here.
Where the bass at, everybody jump. Where the kick at, everybody thump.
The future is here. The future, the future, the future, the
future.
ลองขับ 2.2 Max Force นะครับ MU-X RS ในสนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ สนามแข่งระดับโลกนะครับ ลอง test กันดูหน่อยว่า 2.2 เนี่ย Max Speed อยู่ที่เท่าไหร่
เป็นไงฮะออกตัว
หมมันได้เรื่อง 3,000 เดิมๆน่าจะโดนอ่ะ ขับสี่อ่ะ <laughs> เกียร์บอกตรงเลยครับ เท่าที่ขับนี่คือเกียร์เนียน เนียนมาก รอยต่อ แทบไม่รู้สึกอะครับ
speed เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
150นะครับเมื่อกี้
150เข้าโค้ง
ครับ
เป็นไงฮะเกาะถนน
โอ้เอาอยู่ครับ ช่วงล่างก็โอเคนะว่าใช้ช่วงล่าง ใช้ได้เลยขนาดเป็นช่วงล่าง standard อะถ้าอัปเกรดอีกหน่อยก็ แจ๋ว
เทียบกับคันที่บ้านแล้วเป็นไงครับน้านุ้ย
โหอันนั้นมันอัปเกรดไปแล้วเด็ แต่อันนี้ถือว่าดีฝ่านะ ถ้าเทียบกับ3,000เดิมๆพี่ว่าไม่ด้อยอ่ะ คือ อัตราเร่งรอยต่อเกียร์ ขึ้นนะพี่ว่ามัน ได้เลยนะ ถ้าวิ่งคู่กันเนี่ย
ถ้าไม่บอกว่าเป็น 2.2 แล้วมาขับนี่รู้ไหมฮะ
ถ้าไม่บอกผมว่าไม่รู้นะ เอาตรงๆนะ
คิดว่าเป็น 3.0 ไหม
ได้เลยคืออัตราเร่งคือที่พี่ไปขับครั้งแรกอ่ะ พี่ว่า มันตอบโจทย์อ่ะคือ มันเหมือน 3.0 อ่ะ max speed เต็มที่ที่ขับได้เมื่อกี้ก็160ขับโกคาร์ทเหนื่อยกว่า
เป็นไงครับนะเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนยังไงก่อน
พอมันเป็น8เกียร์แล้วเนี่ยการต่อเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ลื่น
ใช่ครับมันจะลื่นมันจะส่งได้ลื่นกว่าแล้วพละกำลังรถมันดีกว่าโดยปกติ ครับเนี่ยในระหว่างทำความเร็วเนี่ยเราก็กดลองกดดูเลยเนี่ยว่าอัตราการเร่งมันมานะครับ รอบแรกเราอาจจะลองดูโค้งลองดูทางอะไรต่างๆกันก็ได้ครับเนี่ยเบา
เหยียบแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับอันนี้พี่ลองเมื่อกี้ลองปิกอัพไปยังครับ
ลองปิกอัพไปแล้ว
อ๋อ
ต้นมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยถ้าคนไม่นั่นนึกว่าเป็น3,000
2.2ยังไงก็เหลือๆพอๆครับ
ประหยัดน้ำมันครับทางไกล
ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยครับถูกต้องฮะ
ไม่ต้องไป
เกียร์8 speed
ไม่ต้องไปเปลืองสิ้นเปลืองอะไรมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ smooth ดีว่ะ
ปิกอัพขับสนุกกว่าครับ จากใจคนที่ลองมา ร้อยร้อยรอบ
ไม่รู้สึกว่ารถเปลี่ยนเกียร์เลย
ใช่ครับ มันจะ smooth ครับ นิ่งๆเลย นิ่งแบบนิ่งนิ่งบางทีจนงงว่าแบบเกียร์เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเน้น comfortable มั้ง
ใช่ครับเน้น comfortable ครับ
แล้วออกได้เลยนะครับ
กดส่งความเร็วเห็นไหม
ครับ
มันมา
มาอย่าง
มาเลย แป๊บเดียวโผล่ไป100แล้ว แต่ถ้าเทียบกันระหว่างปิกอัพกับมิวด้วยความเป็น 2.2 ความขับสนุกครับมันเอามันไปปิกอัพครับ
โค้งแรกเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดเลยอ่ะ เข้าโค้งนิ่งมากเลยอ่ะ
แต่ผมว่าเขานิ่มกว่ากระบะนะ
นิ่มกว่าเรื่องความนิ่มกว่านิ่มกว่าอยู่แล้ว
With the bass at everybody jump. With the kick at everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Feel alive.
The future is here.
With the bass at everybody jump. With the kick at everybody thump.
The future is here. The future, the future, the future, the future.
ไอตัว 2.2 ตัวกระบะครับ
เป็นไงครับ feeling
ก็ feeling นี่นุ่มนวลแล้วก็ในการเข้าเกียร์เนาะก็คือไม่รู้สึกนุ่มนวลดี โค้งเวลาเทโค้งแล้วกลับมาปกติไม่ส่ายโค้ง 6-70 นี่สบายสบายไม่ว่าจะเป็นโค้ง S โค้งตัวไหนก็คือกี่นิเท7 70 80 เหมือนกันอะไรเงี้ยโอเคอยู่ เกาะถนนสบายคือหมายว่าการดึงโอเคอยู่ครับ
ช่วงล่างจะไม่โค้งเหมือนปีเก่าๆอันนี้เหมือนที่ผมขับมาคันที่ผมใช้นะปี 2022 ตอนเข้าโค้งในช่วงล่างมันจะไม่ย้วย
โชคดีที่ได้ขับทั้งสองรุ่น ครั้งแรกผม test ในตัวเป็นกระบะมันมากครับ อยากบอกว่าเขาไล่เกียร์ได้ smooth มาก มาตามตีน ออกจากโค้งผมกดปุ๊บมันฟืดมันไล่มาเลย ดีมากๆ test ไอตัวมิวนะ มันได้นุ่มฮะ แต่มันสู้กระบะไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้
ตัวเตี้ยหรือตัวสูง
ตัวเตี้ยตัวเตี้ย
มันหนึบกว่า
ใช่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 มันหนึบกว่า ตัวมิวจะออกโค้งๆนิดๆ นุ่ม มันได้นุ่ม comfortable เขาเน้น comfortable เขาไม่ได้เน้นสปอร์ตถ้าคนใจ ผมว่าถ้าคนรักสปอร์ตนะ มากระบะตัวนี้โคตรมันเลย แทบไม่ต้องแต่งช่วงล่างดีมาก
เอาง่ายๆนะถ้า ได้ลองขับโดยที่ไม่ได้บอกว่ารถรุ่นไหนเนี่ยผมว่าตอบกันไม่ถูกแน่ๆว่าเป็นเครื่องอะไร หรือว่า feeling แบบเนี้ย เอ๊ะมัน 1,900 2,200 หรือ 3,000 เนี่ยถ้าไม่ได้บอกก่อนผมว่าเดายาก
เป็นเครื่องยนต์ที่ตอบสนองที่ดีมากครับผมอัตราเร่งเริ่มต้นก็เร็วครับ การเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth แล้วก็นิ่งแทบจะไม่รู้สึกเลยครับว่าเปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว
เขาเรียกว่าอะไร ของแท้ของแท้ ตอนออกตัวเนี่ยโดยปกติเนี่ยผมก็จะแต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 ่รอบนี้คือพอแตะปุ๊บนี่มันมาเลยกำลังมันมาแล้วก็รู้สึกว่านี่มันสนุก สนุกมากตอนขับรู้สึกสนุกมากรอบแรกอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ด้วยความที่เราขับสี่ประตูเนาะแต่พอรอบหลังเนี่ยเรารู้สึกน้ำหนักมันได้แรงเหวี่ยงมันได้เรารู้สึกว่ามันสนุกมากตอนขับยิ่งรอบ2รอบ3เนี่ยอยากจะขับหลายๆรอบเลยรู้สึกว่า ชอบ
ออกตัวดีแล้วก็เกียร์เนี่ยโอ้เกียร์ smooth แบบที่เขาว่าเลยนะเกียร์ smooth มากเข้าโค้งก็มันหนึบกว่าทุกรุ่นเลยนะ เข้าโค้งนี่มันไม่มีแบบดันกลับอ่ะคือยุบแล้วก็เด้งมา นุ่มๆเลย แต่ว่าชอบสุดเลยคือเกียร์เนี่ยโหโคตรนิ่งเลยแบบ ไม่รู้เลยว่าเปลี่ยนเกียร์อะไรไปแล้ว <laughs> ดีกว่า 1.9 เยอะเลยแหละ
การต่อเกียร์นิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีความพุ่งกว่าเดิม แล้วก็แรงม้าเยอะกว่าเดิมด้วยครับ ช่วงล่างก็โอเคครับ นิ่งหนึบกว่าเมื่อไอตัวเก่าเยอะเลยครับ
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากครับเราไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้เราจะได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ ประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ในชีวิตจริงอ่ะเราไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอแน่นอนครับ เรื่องความแรงเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ประหลาดใจเป็นที่สุดอีซูซุทำในครั้งนี้มันพัฒนาไปมาก มันเพิ่มศักยภาพของเครื่อง ค่อนข้างชัดเจนเห็นได้ชัดรู้สึกได้อย่างชัดเจนครับผม
สุดยอดมากเลยครับ การเข้าโค้งการอัตราเร่ง การเหยียบอย่างเงี้ย รู้สึก smooth มากเลยอ่ะ สุดยอดมากเลย
ที่บ้านผมมีทั้ง 3,000 ทั้ง 1.9 พี่มันผมก็เลยมาลองตรงที่มันเป็นตรงกลาง
แล้วรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีดีมันเทียบเท่ากัน3,000 พยายามเข้าโค้งแบบไม่แตะเบรกแต่เชิญเกียร์เอาอะไรเงี้ยมันไม่ย้วยอะคือมันจะรับโค้งไปเลยครับ แต่เป็นตัวเก่าจะยบยวบหน่อยมันจะครับ
คือเวลามันชันมากๆ หรือว่าขึ้นเขาเนินๆเนี่ยจะเริ่มกังวลแล้วมันได้ปะวะมันจะต้องเอาคนลงมาก่อนเอาของลงมาก่อนหรือเปล่าแล้วเราถึงขึ้นได้ แต่อันนี้รู้สึกว่าจากได้ไปลองไอตัวที่ขึ้น 33%ด้วยแหละ รู้สึกเลยว่าโอ๊ย เฮ้ยมันขึ้นง่ายๆเลย ขึ้นง่ายๆมากรู้สึกว่า เอ้ย เออ ดีชอบรู้สึกมั่นใจ รู้สึกว่าโดยขาลงผมจะกลัวเป็นส่วนตัวเป็นคนกลัวเวลาขาลงมาก แต่อันนี้เขาลงได้แบบ ประทับใจ บอกเลยว่า เออชอบ โดยปกติก็ขับออโต้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจากรถที่ผมขับมาเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้ว่าอ๋อมันกำลังขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่นี้ไม่รู้สึกเลย รู้สึกว่ามันแบบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตามที่เราอยากให้แบบอ๋อตอนนี้เราอยากเร็วนะมันเร็วเลยตอนนี้เราอยากช้านะมันช้าให้เรารู้สึกได้ว่ามันตอบสนองแบบ ได้ดีไอ้ที่ว่ารู้สึกเนี่ยมันรู้สึกเรื่องความเร็วเรื่องกำลังแต่ไม่ได้รู้สึกเรื่องว่ามันกำลังเปลี่ยนเกียร์ปกตินะจะเป็นวืดปึกวืดปึกวืดปึกอันนี้จะเป็นแบบปื๊ดเข้ามาเรียบมากรู้สึกได้ว่าเอ้ย มันสนุกมันการกำลังที่มันส่งเราตอนนั้นเนี่ยมันไปได้อย่างตอนมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นทางตรงยาว ผมลองเลยลองเหยียบเต็มเลยมันให้เราผมขึ้นไปได้ประมาณร้อยเยอะเยอะอยู่เหมือนกันไม่แน่ใจแต่ค่อนข้างได้เร็วและเร็วมากแป๊บเดียวขึ้นไปสูงมากแล้ว
รู้สึกว่าหลังจากที่เรา เปิดลายทิ้งเข้าโค้งแล้วช่วงที่เรากดคันเร่งต่อคันเร่งไปเนี่ยก็คืออัตราเร่งดีมากครับเร็วมากครับรถรุ่นก่อนมันลงมาเกียร์ต่ำแล้วถ้ากดคันเร่งส่งเนี้ยมันจะรอรอบอยู่นิดนึงแต่ตัวนี้ก็คือ วิต่อวิเลยครับกดก็คือพุ่งไปเลย
ประหลาดใจกับความแรงแต่ประทับใจกับช่วงล่างแล้วก็ เรื่องของการระบบเบรกระบบห้ามล้อแล้วก็ช่วงล่างที่นุ่มหนึบ ผมไม่คิดว่า รถใช้งานปกติสามารถเข้าโค้งสามารถสาดได้ขนาดนี้อะไรนี้ฮะ แล้วไม่คิดว่ามันจะปลอดภัยขนาดนี้
รับโค้งได้ดีอะรายละเอียดเขาคือหนึบมากนะครับ
ช่วงล่างก็โอเคครับนิ่งหนึบกว่าเมื่อไอตัวเก่าเยอะเลยครับ
เช้าที่ขับมาเป็นอะไรนะฮะ 1.9 อันนั้นคือ
1.9
remap
Remap คันเร่งไฟฟ้าท่อ
มีท่อตวงไล่ข้างมีประมาณนี้3อย่าง
3อย่าง
แต่พอมาเจอ 2.2
ก็ ถามว่าตอนนี้ถ้าเอา 2.2 ไปทำเหมือนกันเนี่ยก็คงกระจายอ่ะ
1.9 ที่แบบ remap ใช้งานแบบเนี้ยไม่ได้แบบ มีควันดำอะไรมากนะที่เห็นอยู่นะแล้วก็ เนียนๆอย่างเงี้ยออกก็หลังติดเบาะเหมือนกัน ใกล้เคียงแต่ เรื่องความเปลี่ยนเกียร์เนี่ย 2.2 เนี่ยที่ standard เนี่ยดีกว่า
นุ่มกว่าเยอะ
ดีกว่า ตรงที่ได้เปรียบตรงนี้แล้วก็โช้ค ของ 2.2 ดีกว่าเยอะเลย ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้างนะสรุปว่า ถ้าเป็นช่วงล่างถ้าไม่ต้องทำอะไรเลย ของ 2.2 นะ เยี่ยมเลย
ถ้าเรื่องสนามช้างเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น ชีวิตนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้มาเหยียบตรงนี้อีกไหมรู้สึกว่ามันก็เป็นการตอบโจทย์ในชีวิตครั้งหนึ่งเลย ส่วนตัวรถเนี่ยก็เปิดโลกอีกเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าตนตัวเป็นคนขับรถเก๋งเนาะก็ได้มาลองรถกำลังสูงๆเครื่อง 2.2 ก็รู้สึกได้ว่ามันน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราจะน่าได้สัมผัสแล้วแหละเร็วๆนี้
ราคาล้านกว่าๆล้านต้นๆได้ขับสมรรถนะแบบนี้เทคโนโลยีแบบนี้ผมว่า ดีมากครับดีมากมันเป็นทางเลือกของคนที่อยากมีรถคันที่2แล้วแบบเอาไว้ลุยอ่ะทุกวันนี้ยังอยากมีเลยนะ ถ้ามีโอกาส ผมเอาแน่นอนฮะ
2.2 หรือ 3.0 ดีนะเกียร์ตัวไหนดี
ถ้าณตอนนี้นะครับถ้าไม่ได้ติดเรื่องขับ4นะมันก็จะมีให้เลือก ก็คือ 2,200 กับ 3,000 ผมว่า 2,200 เนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะอัตราเร่งง่ายๆเลยถ้าไม่ได้โม้นะคือไปลองขับดูได้ ผมว่าอัตราเร่งเนี่ย 2.2 กับ 3,000 standard เนี่ยหนีกันไม่ไกล ครับหนึ่งก็คือ 2.2 เนี่ย ภาษีถูก ประหยัดน้ำมันกว่าอยู่ละ ถ้าเลือกได้แล้วไม่ติดว่าต้องใช้ขับ 4 ผมว่า 2.2 ผมเชียร์ 2.2 อ่ะตอบโจทย์ได้เลยครับ
ขอ3คำให้กับอีซูซุ 2.2 หน่อยค่ะ
ทนแกร่งหนึบอีซูซุ 2.2 จัดให้ อีกเยอะหวานเจี๊ยบเจริญจะน้ำ
เร็วแรง สุด
ว้าวทึ่งอึ้งครับ
2.2 แรงจริงครับพิสูจน์แล้วครับ
2.2 DDI Max Force แรงจริงพิสูจน์แล้ว
2.2 Max Force แรงจริงพิสูจน์แล้ว
2.2 Max Force แรงจริงพิสูจน์แล้ว
2.2 DDI Max Force แรงจริงพิสูจน์แล้วครับ
2.2 DDI Max Force แรงจริงพิสูจน์แล้ว
I wanna rock that beat. I wanna roll up my sleeves. My force, my energy, stay on the beat.
มาด้วยใจจริงๆนะฮะว่าใจรักแล้วก็ ผูกพันกับ ทางชลบุรีอีซูซุกรุ๊ปมานานนะครับแล้วทางชลบุรีอีซูซุกรุ๊ปเองเราเองพร้อมทีมงานที่ อยู่ทั้งหมดนี้นะก็ ซาบซึ้งจริงๆนะครับที่ลูกค้าได้มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับเราเองด้วยนะครับ
1 2 3 4 5แล้วก็ผู้ดูแลอีกคนนึงเป็นอย่าโกงอย่าโกง อย่าโกง
ชื่อบอยนะครับ
ผม
มีอีฟ
ครับ
มีน้องตุล
น้องตุล
มีน้องต้า
น้องต้า
น้องวิว
วิว
แล้วก็พี่ลมครับ
นี่ใครเจอโลโก้ CG เทคโนโลยีครับมีรางวัลมามอบให้ครับ
Smooth for your beat. That beat, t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 hat beat.
ต้องตอบให้ได้นะพี่ตอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
เดี๋ยว
พี่ตอบได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
พี่มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
100%
ตอบเลยนะคะรุ่นรถ
Isuzu MU-X ครับ
พี่มั่นใจแค่ไหนครับ
100%
100% เหรอพี่ เอางี้ดีกว่า เอาให้ชัวร์เลยดีกว่าอีซูซุ MU-X ที่พี่คิดว่า 100% เนี่ย เงาในภาพเนี่ยรถสีอะไรครับพี่
สีดำครับ
แล้วพี่ดูตรงไหนพี่ถึงมั่นใจว่าเป็น MU-X
ดูตรงรูปเลย
ดูตรงไหนไม่ดูรู้แล้วว่าดูตรงรูปอะมันก็ต้องมีจุดสังเกต
ดูที่ล้อ
พี่ไปเห็นหูช้างอย่างเดียวพี่จะรู้ไหมล่ะมันเป็น MU-X อะ
ดูหลังคาดูท้ายมัน เป็นทรง MU-X ใช่ครับ
โอเค อ่ะอันนี้เป็นคำถามซ้อมก่อน อันนี้เป็นคำถามซ้อมก่อน ซ้อมอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้เขาดูมันเป็นรถรุ่นอะไรนะครับมันเป็นรถรุ่นอะไรซ้อมก่อนนะครับพี่คิดว่า MU-X เหรอ พี่คิดว่ามันคือ MU-X เหรอ
พี่มั่นใจ 100% เลย
พี่มั่นใจ 100% มาขนาดนั้น
ตัดต่อไง
มันกำลังบรรทุกอะไรอยู่หรือเปล่าพี่
มันคุมผ้าใบอยู่นะคะ
นะโอเคอันนี้เป็นคำถามซ้อมของพี่ต้นของรางวัลเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่เปิดประตู เป็นประตูด้านในด้านนอกครับ ด้านในนะเป็นคิดว่าเป็นที่เปิดประตูนะในชื่อ รุ่นมีตัว S ครับมา V-Cross มีตัว S แต่คุณสมบัตินี้ยังไม่ใช่รถรุ่นนี้นะ MU-X มีตัว S เป็นมิวหลายคัน อ๋อ MU-X RS ลูกค้าตอบมึงนี่ผิดนะมัน ขอโทษลูกค้าหน่อยดิ
คนคิดเกมค่ะ
ความฝัน
Coming from the future, listen to the loud sound. I'm coming for ya, prep the door, not slowing down for another. Boom, moving too fast for ya, slick too smooth for ya. Beat, that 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 beat.
Here.
รถปิกอัพต้อง CIG รถปิกอัพต้อง CIG รถปิกอัพต้อง CIG
Where the bass at, everybody jump. Where the kick at, everybody thump. Like this, like that, like this, like that. Hear it like.
The future is here.
Where the bass at, everybody jump. Where the kick at, everybody thump.
The future is here. The future, the future, the future, the future.